สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่ชุด EOD กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 และเจ้าหน้าที่ EOD ตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษยังคงเดินหน้าทำลายระเบิด หลังมีชาวบ้านพบระเบิดตกอยู่ในสวนยางพาราค่ะ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2568 ค่ะ ชาวบ้านได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ EOD กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 และเจ้าหน้าที่ EOD ตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษเข้าตรวจสอบ หลังพบวัตถุคล้ายลูกกระสุนปืนใหญ่ตกอยู่ ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบแล้ว พบเป็นกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงมาแล้วยังไม่ระเบิด ในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษโดยเบื้องต้นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ ได้นำยางรถยนต์มาเตรียมไว้ เพื่อให้ตำรวจใช้วางกำหนดทิศทางของระเบิด เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ต่อมาเจ้าหน้าที่ EOD ได้เตรียมการ โดยให้เจ้าหน้าที่ชรบรวมไปถึงตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ซึ่งเตรียมจะเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน หลังจากทำการกดระเบิดทำลายลูกกระสุนปืนเสร็จได้เข้าที่กำบัง ก่อนจะใช้อุปกรณ์ในการกดทำลายระเบิด หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ EOD ได้เดินทางมาอีกจุด ภายในชุมชนพื้นที่หมู่ 1 บ้านเสาธงชัย ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ หลังจากมีชาวบ้านพบกระสุนปืนใหญ่ ลักษณะสมบูรณ์มาตกอยู่ภายในป่าชุมชนดังกล่าว โดยเมื่อไปถึงป่าเป็นป่าทึบ พบกระสุนปืนใหญ่วางอยู่บนพื้นดิน เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการทำลายโดยใช้ระเบิดซีโฟ เนื่องจากเป็นกระสุนปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตร ด้านนายณัฐพล จันทชัยอายุ 34 ปี ชาวบ้านบ้านเสาธงชัยและเป็นชรบของหมู่บ้านเล่าค่ะว่า พื้นที่ป่าชุมชนดังกล่าวมีพื้นที่ 198 ไร่ ซึ่งปกติชาวบ้านจะเข้าไปหาเห็ดในช่วงหน้าฝน แล้วก็เข้าไปหาของในป่านั้นเป็นประจำ เมื่อช่วงเช้าวันนี้มีชาวบ้านจะเข้าไปหาเห็ดละโงก ก็ไปเจอลูกกระสุนปืนใหญ่สีทองแวววับ วางอยู่บนพื้นดิน ด้วยความตกใจจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบทันที ซึ่งเบื้องต้นในพื้นที่ป่าชุมชนดังกล่าวก็ยังสำรวจไม่ครบ เนื่องจากพื้นที่มีบริเวณกว้าง ก็ขอฝากให้ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบ หากมีใครเข้าไปหาของป่าในนั้น แล้วพบเจอลูกกระสุนปืนใหญ่หรือหลุมลักษณะแปลกๆ ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันทีค่ะ